จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
เรามาบ้านแล้วนะ ถึงบ้านแล้วละ
ถึงบ้านแล้วแล้ว
ถึงบ้านแล้วละ
บ้านเราใหญ่มาก โอ้ สุดยอดเลย บ้านสวย นี่ค่ะ อร่อยซอยแปด อร่อยซอยแปด พี่ ลองชิมก่อนไหมป๊าป๊า มีไส้อะไรอ่ะ อันนี้เผือก
ถั่วฟักสองแล้วก็
อันนี้เผือก
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้อะไร อันนี้ไส้ไอ้
ถั่วฟักหนึ่งกล่องนะคะ
อะไรอ่ะ
เผือกฟักหนึ่งกล่อง แล้วก็ฟักล้วนหนึ่งกล่องค่ะ ลูกค้าลูกค้าจ่ายเงินด้านนู้นได้เลยนะคะ
อือหือ
รับของแถมด้านหลังได้เลยค่ะ ด้านนี้เลยค่ะลูกค้า อันนี้ถั่วล้วนไก่ค่ะ
ป้าลองชิมดิ อันนี้ อันนี้ อันนี้ไส้
อันนี้จะเป็นฟักฝอยทองค่ะ
ฟักฝอยทอง อืม
หัวฟักนี่แหละฮะ
ถั่วฟักด้านนี้ค่ะ
โอ้ แต่ฟักฝอยทองอร่อยนะป้า มันจะหวานหน่อย นี่ไง บอกเขา โห ขายดี ขายดีเป็นในน้ำเทท่า เราก็อยากขายมั่ง นี่มั้งป๊าป๊าเขามาตรงนี้นี่ เขามาหาตรงนี้ นี่ป๊า
มีสองกล่องใช่ไหมครับ ครับเมื่อกี้เขายื่นให้สองกล่อง
ไฟสวยอ่ะ เขามีน้ำ มีแบบปั่นปะคะ ชา เอาชาเขียวปั่น ค่ะ ชาเขียวปั่นหนึ่งแก้ว เขามีน้ำด้วยนะคะนี่ โอ้ยเขามีไอ้นี่ด้วย ขาหมูค่ะ น่ากินมากขาหมู เขาบริการส่งด้วยนะคะนู่น ไปแล้วเดินตามไปแล้ว เดินตามไปแล้วบ้านเราตรงนี้ไม่ใช่ <laughs> บ้านเขาสวยมากเลยนะคะนี่ บ้านเจ้าของนะคะ หลังเบ้อเร่อเลย มาส่งให้ถึงที่เลย ขอบคุณนะคะ ค่ะ